เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับในช่วงที่อากาศร้อนๆแล้วแห้งแบบนี้นะครับโอกาสที่จะเกิดไฟลุกแบบนี้ก็เป็นไปได้ง่ายมากด้วยนะครับอ่ะจากเรื่องของอากาศร้อนๆนะครับมากันที่เรื่องร้อนจิตร้อนใจกันบ้างนะเรื่องของการถูกหลอกลวงนะ
ครับ อืม ครับ อาใช่
มากันหลากหลายรูปแบบจริงๆนะ
ครับ
คราวนี้มาในรูปแบบของแก๊งชาวต่างชาตินะครับหลอกลวงขายวัตถุมงคลปลอมให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยกันนะครับในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเรื่องนี้นะครับล่าสุดสามารถจับกุมชาวจีนได้สิบสองคนพร้อมกับตรวจยึดเป็นของกลางวัตถุมงคลเลี่ยมทองปลอมนะครับกว่าเจ็ดสิบองค์ครับเรื่องนี้ทางพลตำรวจตรีกำพลลีลาประภากรนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยทางพันตำรวจเอกปัญญาดำเล็กผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสัตหีบตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศตำรวจตรวจคนเข้าเมืองชลบุรีนะครับและตำรวจท่องเที่ยวพัทยาร่วมกันแถลงผลจับกุมแก๊งชาวจีนนะภายในวัดเขาชีจันทร์ที่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีหลังจากที่ได้รับร้องเรียนมานะครับว่ามีกลุ่มชาวจีนเปิดร้านจำหน่ายวัตถุโบราณให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนในราคาที่สูงนะตั้งแต่ราคา หนึ่งหมื่น บาทไปจนถึง สามแสน บาทรวมรวมมูลค่าความเสียหายแล้วกว่า หก ล้านบาทโดยสามารถจับกุมชาวจีนได้ทั้งหมด สิบสอง คนพร้อมกับตรวจยึดวัตถุมงคลแบบต่างๆนะครับอย่างเช่นเป็นเลี่ยมทองกรอบเป็นทองปลอมด้วยนะครับรวมกว่า เจ็ดสิบ องค์และใบอนุโมทนาบัตรจากการเช่าวัตถุมงคลซึ่งจะออกให้ในนามของวัดแต่ระบุแค่ว่าเป็นวัดไทย
อืม
แล้วมีลายเซ็นของเจ้าอาวาสด้วยนะครับ
ครับ
มีบิลเงินสดนะพร้อมทั้งเครื่องรูดบัตรเครดิตเบื้องต้นนะครับชาวจีนทั้งหมดถูกดำเนินคดีในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตและเตรียมที่จะขยายผลที่เกี่ยวข้องนะกับการหลอกลวงนักท่องเที่ยวรวมทั้งวัดที่มีส่วนร่วมด้วยนะครับจะมีการตรวจสอบไปทั้งหมดเลยครับ